สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยนะคะ เราก็ดำเนินมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า แล้วนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องกระต่ายตื่นตูมค่ะ และทำไมกระต่ายต้องตื่นตูม กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไร เราจะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่กระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตุ้มลงมาที่พื้น เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจสะดุ้งตื่น คิดไปว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนีสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย เมื่อเสือ กวาง ม้า แรด แพะ และสัตว์อื่นๆเห็น จึงถามว่าวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายก็บอกว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายก็ไม่ทันได้ตริตรอง พากันวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น ทำให้มีสัตว์ได้รับบาดเจ็บและล้มตาย พญาราชสีห์เป็นผู้มีปัญญา เห็นเสือ กวาง ม้า แรด แพะ วิ่งหนีกันอย่างโกลาหล จึงถามว่าวิ่งหนีอะไรกันมา เสือ กวาง ม้า และแรด แพะ จึงหยุดและเล่าให้ราชสีห์ฟัง เมื่อได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ราชสีห์จึงให้พาไปยังที่ที่บอกว่าฟ้าถล่ม และเมื่อไปถึงต้นตาลที่ที่กระต่ายนอนอยู่นั้น ราชสีห์เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจได้ทันทีว่าตอนที่ลูกตาลตกลงมา กระต่ายตกใจคิดว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนี ทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาคิดตริตรอง พากันหลงเชื่อจนทำให้บาดเจ็บและล้มตาย นี่เป็นที่มาของคำว่า กระต่ายตื่นตูมนั่นเองนะคะนักเรียน เราจะมาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนเนื้อหาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องกระต่ายตื่นตูมไปพร้อมๆกันนะคะ โดยการให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า เก้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งในหน้า เก้าสิบเก้า จะมีภาพมาให้เราทั้งหมด ห้า ภาพ และให้เราเติมหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ลงไป เป็นการทบทวนเรื่องราวกระต่ายตื่นตูม จากที่ได้ฟังคุณครูเล่าไปแล้วนั่นเองนะคะ นักเรียนเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ นักเรียนที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้คือ กระต่ายนะคะไปนอนอยู่ที่ใต้ต้นตาล จากนั้นต้นตาลได้หล่นลงมา เกือบถูกกระต่ายนะคะ ภาพไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นภาพที่สามนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในภาพที่สามเราจะเติมหมายเลขหนึ่งลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อกระต่ายลูกตาลหล่นลงมาโดนกระต่าย กระต่ายก็คิดไปเองว่าฟ้าถล่ม กระต่ายจึงวิ่งหนีอย่างตกใจกลัว กลัวว่าตัวเองจะตายนะคะ นั่นก็คือภาพที่หนึ่งค่ะนักเรียน ฉะนั้นภาพที่หนึ่งนักเรียนจะต้องเติมหมายเลข เก่งมากค่ะ เติมหมายเลขสองนะคะ เหตุการณ์ต่อมาล่ะคะนักเรียนคืออะไรเอ่ย เหตุการณ์ต่อมานะคะ นั่นก็คือไปเจอสัตว์ชนิดต่างๆใช่ไหมคะ แล้วสัตว์ชนิดต่างๆไม่ทันได้คิดติตอง ก็รีบวิ่งหนี กลัวตายเหมือนกระต่ายนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ค่อยไปเจอกับอะไรคะ ไปเจอกับราชสีห์ ราชสีห์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น สัตว์เหล่านั้นตอบกลับไปว่าฟ้าถล่ม ราชสีห์นะคะ เมื่อคิดได้จึงพาสัตว์เหล่านั้นกลับไปที่ที่บอกว่าฟ้าถล่ม พอกลับไปก็ไปเจอลูกตาลนะคะ ราชสีห์จึงพูดขึ้นมาว่ามันคือลูกตาลหล่นนั่นเอง ไม่ใช่ฟ้าถล่มค่ะ คุณครูพูดเหตุการณ์ไปอีกหนึ่งรอบแล้ว นักเรียนอย่าลืมเติมหมายเลข สาม สี่ และ ห้า ให้ตรงกับเหตุการณ์ที่คุณครูเล่าไปด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนอย่าลืมถ่ายภาพส่งงานกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ